เมนูต้มเส้นตีนไก่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับ วันนี้ได้เมนูต้มเส้นตีนไก่แซ่บๆครับ รสชาตินี้จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ แต่ทำง่ายกว่าใช้เวลาไม่มากกินกับวุ้นเส้นแซ่บๆครับ วันนี้ใส่เห็ดหอมด้วยนะครับผม แล้วก็ยังใส่ซี่โครงไก่แล้วก็น่องไก่อีกแล้วครับว่าแล้วก็ไปจดสูตรกันเลยครับผม วันนี้นอกจากตีนไก่ครับ วันนี้ผมจะใส่ซี่โครงไก่แล้วก็น่องไก่ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีเลือดไก่นะครับนำไปล้างเกลือทำความสะอาดนะครับผม ผมล้างประมาณสองน้ำนะครับผม ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับ บางสูตรเขาก็จะใส่เฉพาะตีนไก่นะครับผม แต่วันนี้จัดเต็มนะครับ ใส่ซี่โครงไก่แล้วก็มีน่องไก่ แล้วก็มีเลือดไก่ด้วยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ก็ทำกินเองนะครับ อยากใส่อะไรก็ใส่เลยครับผม จัดเต็มนะครับ โครงไก่นี้เราจะไปสับก่อนนะครับผม ขั้นตอนต่อมาครับ เราจะไปต้มน้ำกันเลยนะครับ ใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมทุบลงไปนะครับผม ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ระหว่างรอน้ำเดือดครับ เราก็จะมาหั่นต้นหอมผักชีเอาไว้ก่อนเลยนะครับ เราก็จะมาหั่นหัวไชเท้าครับ จะหั่นเป็นแว่นก็ได้ครับ หรือจะเป็นลูกเต๋าก็ตามใจชอบเลยนะครับ ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ตามด้วยซี่โครงไก่ครับ ลงไปเลยครับ แล้วก็น่องไก่เนาะ แล้วก็จะมีตีนไก่ครับ ใส่ลงไปพร้อมนะครับ แล้วโรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ มาปรุงรสกันเลยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับผม เหยาะลงไปประมาณนี้เลยครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับผม ผมไม่มีน้ำตาลปี๊บครับ เลยใช้น้ำตาลมะพร้าวแทน ตามด้วยคนอร์ก้อนนะครับ หนึ่งก้อนครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็มีเห็ดหอมนะครับผม วันนี้เราใส่เห็ดหอมลงไปด้วยครับ ล้างทำความสะอาดครับ ใส่ลงไปเลยครับผม น้ำก็เดือดพอดีเลยครับ ระหว่างรอนะครับ เราก็จะไปหั่นเลือดไก่กันต่อเลยนะครับผม วันนี้ได้มาหนึ่งก้อนนะครับ ก้อนใหญ่ๆเลยครับผม ใส่จัดเต็มไปเลยครับผม หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ครับ หรือจะเป็นแนวยาวตามใจชอบเลยนะครับ หั่นเสร็จก็ใส่หม้อลงไปได้เลยครับ ต้มต่อไปนะครับ กว่าตีนไก่จะเปื่อยครับผม ระหว่างรอนะครับ เราก็จะไปทำกระเทียมเจียวกันต่อเลยนะครับ นำกระเทียมไปตำนะครับ พอหยาบๆ เสร็จแล้วตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับผม ถ้าไฟแรงเกินไปจะทำให้กระเทียมเราไหม้ได้นะครับ ก็เจียวไปเรื่อยๆครับ ให้เหลืองแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะครับผม ถ้าสุกเกินไปเนี่ยจะไหม้ขมครับ จะไม่อร่อยนะครับ เมื่อตีนไก่เริ่มเปื่อยแล้วนะครับผม ก็ใกล้เวลาแล้วครับ เราก็จะไปแช่วุ้นเส้นกันต่อครับ วันนี้ใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับ แช่น้ำครับ แช่เสร็จครับ ก็ลงหม้อไปเลยครับผม นี่ครับ สักพักก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ นี่เส้นเหนียวนุ่มเลยนะครับผม โครงไก่ก็สุกพอดีครับผม ตีนไก่นี่กำลังเปื่อยดีพอดีครับ โรยหน้าด้วยผักชีครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวหอมๆของเราครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่กลิ่นนี่หอมมากครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเมนูต้มเส้นตีนไก่ กินกับวุ้นเส้นนุ่มๆครับกับกระเทียมเจียวหอมๆครับรับรองว่าสูตรนี้อร่อยไม่แพ้กันครับ หรือใครจะกินเลยก็ได้ครับสำหรับผมนี่ก็จะปรุงรสนะครับปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับผมรสชาติจะคล้ายๆกัน แต่จะทำง่ายกว่าและสะดวกกว่าครับ รวดเร็วใช้เวลาไม่มากด้วย หรือบางคนจะเพิ่มความอร่อยด้วยการใส่ลูกชิ้นครับก็เข้ากันดีเลยนะครับผม บอกได้เลยว่าเมนูนี้ก็แซ่บมาก